สวัสดีปีใหม่นะคะ ทุกคนวันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ หลังจากที่ เราห่างหายกันไป นานพอสมควรนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลวันหยุดยาวนะคะ เราก็ ขายปลาเองคนเดียวค่ะทุกคนเราก็เลยจะแบบว่ายุ่งวุ่นวายกันนิดนึงนะคะ วันนี้เข้าสู่วันที่สองของปีแล้วนะคะ เราก็เลยจะมาฉลองปีใหม่กันสักนิดนึงนะคะ เพราะว่าวันนี้ ปลาเราสวยแล้วอ้วนมาก เดี๋ยวเราจะเอาให้ดูค่ะทุกคน นี่ค่ะ วันนี้เราจะคัดสรรเมนูนะคะปลานึ่งค่ะทุกคนดูมันอ้วนขนาดนี้ นี่เรานึ่งกันสองตัวไปเลยนะจ๊ะ นี่จ้ะ เราคัดมาตั้งแต่เช้าอ่ะ นี่นี่ตัวละโลสามเลย แต่เมื่อเช้านี้จะตัวใหญ่กว่านี้นะ แต่นี้เรา คัดตัว อ้วนๆเอาไว้นี่ เป็นไงล่ะ วันนี้เราจะ สร้างสรรค์เมนูปลานึ่งนะคะ แต่ทุกคนคะ ทุกคนไม่ต้อง คิดว่าเราจะทำให้ทุกคนกินนะคะ เราแค่เตรียมปลาไว้ให้ค่ะ แต่เราจะมีคนคอยปรุงอาหารให้เราอีกทีนึงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าเราจะทำยังไงจ้ะ พูดไปแล้วก็เขินว่าเราจะนึ่งปลาให้กิน แต่ในความเป็นจริงคือไม่ใช่ค่ะ เราแค่จะเตรียมปลาไว้ให้เฉยๆ แล้วเดี๋ยวจะมีคนเนี่ยเขาทำเองนะคะดื้อ ตัวใหญ่มาก อันนี้ยังไม่ตายนะทุกคน ลูกค้าฉันก็คือเป็นอะไรไม่รู้ ชอบบอกว่าฉันจับปลาตาย มันยังไม่ตายค่ะทุกคน นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะต้องขอดเกล็ดนะจ๊ะ ทำให้ เตรียมไว้ให้เขานะคะ ดูซึ้ง ใหญ่ขนาดนี้ ปลาสองตัวคืออยู่กันได้แบบสบายๆเลยจ้ะทุกคน อันนี้ก็ยืมเพื่อนมานะคะ เดี๋ยวผักไปเอาร้านเพื่อนนะคะ ปลาเอาร้านเรา จานไปยืมร้านกับข้าว เมนูวันนี้นะคะ ทุกคนจะมีส่วนร่วมด้วยกันหมดค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าเสร็จแล้วจะเป็นยังไงจ้ะ นี่ค่ะ ลงหม้อไปแล้ว เดี๋ยวมาดูกันว่าสุกแล้วจะหน้าตาเป็นอย่างไร เอ ดูค่ะ ได้กินแล้วทุกคน ได้กินตอนบ่ายโมง เริ่มทำตั้งแต่เก้าโมงเช้าตอนนี้ประมาณบ่ายโมงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะได้กินแล้ว นี่ นี่คือเบื้องหลังความสำเร็จ
ผักกับน้ำใส่หัวเรือ
กินข้าวกันตอน บ่ายสองครึ่ง
บ่ายสองครึ่ง
อืมก็รอกินพร้อมกันไปเลยสิจ๊ะ กินจนเหลือแต่ก้างจ้ะ เดี๋ยวคนทำเขาจะเสียใจนะคะ ก็เลยกินให้เหลือแต่ก้างแบบนี้เลย ปี <laughs> เออวันว่างๆของรักของพวกเรา